ตัวเนี่ยนะคะ ร้านแต่ละร้านที่เขาเอาชาเข้ามาขายเนี่ยชื่อเดียวกันเนี่ยไม่ได้แปลว่ารสชาติมันจะเหมือนกันนะเราต้องไปกินดูว่าร้านเนี่ยขายชาตัวนี้เรากินแล้วเราชอบหรือเปล่า ชาอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่เราเนาะเรากินแล้วเราต้องรู้ว่าเราชอบรสแค่ไหน อย่างเช่นเมื่อกี้ทานไปสองตัวที่จะเปรียบกันได้ชัดๆเนี่ยก็คือตัวจือหลานกับตัวต้าหงเผาใช่ไหมเพราะกลิ่นมันจะค่อนข้างชัดมากกว่ากันมากมากพอๆกันแต่ว่าตัวจือหลานเนี่ยจะติดขมนิดๆตอนปลายบุคลิกของจือหลานเป็นอย่างนี้บุคลิกของตระกูลตานฉงทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างชาตระกูลต้าหงเผาเนี่ยหรือตระกูลอย่างต้าหงเผาเนี่ยเอาอย่างนี้เลยต้าหงเผาเนี่ยเวลาเราไปซื้อนะบางทีเนี่ยเรากลับมาถึงเปิดกินเนี่ยทำไมชาเนี่ยราคาแพงแต่ติดเปรี้ยวนิดหนึ่ง ให้เปิดกระป๋องแล้วนะว่าเอ้ยติดเปรี้ยวนิดหนึ่งเก็บไว้ก่อน อีกเดือนหนึ่งมาเปิดกินใหม่ความเปรี้ยวมันจะหายไป เนี่ยมันจะเป็นบุคลิกของชาแต่ละตัวค่ะ
มีคำถามอีกไหมคะ
อันนี้นอกเหนือจาก เขาเรียกว่าอะไรชาปกติที่กินทุกวันนี้เนาะอันนี้ผมไปอ่านเจอในรูแบร์เหมือนกัน แต่ว่ารูแบร์เขาพูดถึงการดื่มชาพิสดารของคนไทยที่เราไม่ได้ทำกันแล้วก็คือเอาน้ำตาลใส่ปาก
อ้าวน้ำตาลใส่ปากแล้วอมไว้
แล้ว ใช่แล้วผมก็ไปสืบของราชวงศ์ถัง
ค่ะ
ซึ่งถังนี่มันสิ้นสุดประมาณ1279เนาะอยุธยานี่ก็1380ประมาณนี้เนาะใกล้ๆก็ใกล้ๆกันแต่ว่า ผมสงสัยว่าเอ๊ะธรรมเนียมเนี่ยมันมาจากถังหรือเปล่า หรือมันเป็นธรรมเนียมที่ทำกันอยู่แล้วคือผมไม่เคยเห็นชาที่แบบว่าเอาน้ำตาลใส่ปากแล้วกิน
อ๋อ แขกก็กินอย่างนี้นะอินเดียก็กินอย่างนี้ อินเดียก็เอาน้ำตาลใส่ปากแล้วอมอมแล้วก็ดื่มชาตามแต่ชาของอินเดียเนี่ยจะเข้มมาก
อืม
คือไอความไอการที่เขาอมน้ำตาลเนี่ยอมเพื่อว่าลดความเข้มของชา พี่คิดว่า สยามเนี่ยคงได้รับอิทธิพลตรงนี้มาแต่ตอบไม่ได้ค่ะว่าจากจีนหรือจากอินเดีย
ครับ
แต่น่าจะจากจีนเพราะว่าอินเดียกว่าอินเดียจะกินชาเป็นก็นู่นน่ะใช่ไหมนะน่าจะจากจีนค่ะแต่ดีมากเลยค่ะอันนี้พี่ยังไม่เคยเจอเลยนะเรื่องที่ดื่มชาตามถังเนี่ยเออ
ใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยวต้องไปดู อืม
ถ้าเป็นถังนี่เขารู้สึกจะใช้เป็นเหมือนมัทฉะครับก็คือที่บดละเอียดแล้วเอาไปตีน้ำเป็นฟอง
ใช่ใช่ใช่แล้วไปตีเหมือนชามัทฉะนะอ่า
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วเขาก็ไปเผยแผ่ไปที่ญี่ปุ่นแต่จีนหมดไปแล้วแต่ญี่ปุ่นยังอยู่ใช่ใช่
อ่า จีนหมดไปละจีนเลิกกินแบบนั้นละแต่ญี่ปุ่นอ่ะเอาไปทำเป็นพิธีชาโดะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเมืองไทยต่อมาเรามีธรรมเนียมนี้ไหมหรือว่าเราจะเป็นแบบว่าใบชาแห้งมาแล้วชงกินน้ำอย่างเดียวเงี้ย
เออ ที่พี่อ่านเจอนะคงจะเป็นการชงด้วยน้ำร้อนแบบจีนในอันนั้นน่าจะเป็นสมัยหมิงเนาะ นะคือจีนเนี่ยกินชาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะกินเป็นใบๆพวกเนี้ยนะคะกินเป็นป่น กินเป็นป่นก่อนกินเป็นป่นแล้วจนกระทั่งเข้าในต้นราชวงศ์หมิงเนี่ยจักรพรรดิหมิงองค์แรกเนี่ยจูหยวนจางเนี่ยเขา ก่อนที่เขาจะมาเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขาจนมาก เขาเป็นคนจนอ่ะคนจนมากเลยแล้วก็พ่อตายเนี่ยเขาก็ไม่มีที่ฝังพ่อนะต้องไปคุกเข่าขอเจ้าที่ดินเนี่ยขอพื้นที่นิดหนึ่งฝังพ่อแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยคือเขากับน้องชายก็เลยไปสมัครเป็นทหารเพื่อที่จะได้มีอาหารกิน แล้วก็จากการที่เป็นทหารเนี่ยไต่เต้าขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ยได้เป็นจักรพรรดิ ได้เป็นจักรพรรดิพอขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เขาสั่งเลยเนี่ยนะเขาบอกว่าใบชาที่แต่ก่อนนี้กินเนี่ยเอามาอัดเป็นแผ่นๆเป็นก้อนทั้งหลายเนี่ยให้เลิกให้หมดให้กินชาเป็นใบ loose tea ให้หมดคือเวลาเขาจะทำชาพอมันเป็นใบเสร็จแล้วเนี่ยนะเขาจะต้องมาอัดเป็นทรงนะแต่การที่อัดชาที่มาอัดเนี่ยอัดเป็นก้อนต่างๆเนี่ยมันใช้ใบชาเยอะแล้วมันเปลืองเขาบอกมันเปลืองมากไม่ให้อัดให้กินเป็น loose tea หมดเลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยกินเป็น loose tea มาแล้วก็ในสมัยหมิงเนี่ยเองก็เลยมาทำให้มีการ เจอ ปั้นชานะคะ ปั้นชาก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเนี่ยใช้วิธีก็ต้มน้ำเนาะเอาชาไปต้มในหม้อแล้วก็กระบวยตักกินเป็นชามๆเนาะแล้วก็พอ มาถึงสมัยหมิงเมื่อต้องกินชาเป็น loose tea แล้วเนี่ยก็มีคน ที่ เป็นเด็กรับใช้ของคุณชายตระกูลอูคุณชายอูเนี่ยเขาจะไปสอบจองหวนที่ปักกิ่งเนาะก็จะมีเด็กรับใช้เนี่ยต้องแบกของเนี่ยตามหลังไปทีนี้เวลาเขาซื้อเด็กรับใช้พวกนี้นะเด็กทาสเนี่ยเด็กพวกนี้เขาจะเขียนเลยว่าเป็นทาสเด็กทาสพวกนี้จะขายตัวได้เนี่ยหนึ่งเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติเนี่ยคือต้องหุงข้าวเป็นซักผ้าเป็นแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องชงชาเป็น เด็กทาสเนี่ยที่ขายตัวไอเด็กคนนี้ก็ขายตัวให้คุณชายอูเนี่ยคุณชายอูก็เดินทางไปผ่านที่วัดจินซาวัดเนี้ยเป็นวัดที่อยู่ทางแถบเมืองเจงซูนะแล้วก็พระในวัดเนี่ยจะปั้นภาชนะใช้เองปั้นถ้วยปั้นชามปั้นหม้อไหกระเทียมเนี่ยปั้นจากดินที่อยู่ในวัดเนี่ยที่อยู่แถวแถววัดเนี่ยเขาจะเอาดินมาปั้นแล้วก็เผาออกมาก็จะเป็นภาชนะที่ใช้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นเคลือบแล้วสวยเกินไปมันก็จะออกมาเป็นดินแดงๆนะคะดินแดงๆแล้วก็ กงเด็กรับใช้คนนี้เขาชื่อกงชุนเด็กรับใช้คนนี้ก็ไปคิดทำคือตัวนี้ต้องชงชาให้เจ้านายกินทุกวันก็เลยไปคิดเอาภาชนะตัวหนึ่งเป็นท้องกลมๆมีปากสำหรับรินน้ำออกมีหูสำหรับจับไว้สำหรับยกรินน้ำแล้วก็มีฝาปิด คือไอตัวพวยที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูเล็กนิดเดียวท้องน้ำเนี่ยมันใหญ่นะเวลารินเนี่ยมันไอพวยเล็กเนี่ยมันก็จะเกาะกั้นเอาใบชาอยู่ข้างในอันนั้นก็เลยกลายเป็นปั้นชาใบแรกของโลกนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ปั้นใบนี้อยู่ในเมืองจีนพี่จำไม่ได้ว่าอยู่พิพิธภัณฑ์อะไรนะเขาบอกว่ามันยังเจอลายนิ้วมือของกงชุนอยู่ในดินอยู่เลย แล้วก็ใบนี้จากใบนี้ก็เลยกลายมาเป็นปั้นชาที่ปัจจุบันนี้เรานิยมกันอยู่ในนี้มีคนหนึ่งนะเขาใช้ปั้นชาเก่าเนี่ย ไม่อยากนินทาเลย ปั้นเก่าเนี่ยตอนนี้นะคนเก็บหมดนะแต่แกเนี่ยเอามาชงชากินทุกวัน แกนั่งอยู่หลังห้องเนี่ยแหละ ปั้นแกส่งมาให้พี่ดูสวยมากสวยมากเห็นแล้วแบบโอ้โหเราเห็นปั้นทรงนี้มาเยอะมากเลยแต่ไม่เคยเจอปั้นสวยขนาดนี้เราก็เลยถามบอกเฮ้ยทำยังไงเนี่ยปั้นสวยได้ขนาดนี้เขาบอกว่าพี่เชื่อไหมผมเนี่ยใช้ปั้นใบเนี้ย ตอนนั้นแกซื้อมาไม่บอกว่ากี่แสนนะแต่ตอนนี้ราคาเป็นล้านละแล้วก็คนที่เก็บปั้นใบเนี้ยในเมืองไทยน่าจะมีแค่4คนนะคะแล้วก็ใบหนึ่งเนี่ยทุกคนเก็บหมดนะไม่มีใครมาใช้ชงชานะมีคนนี้อยู่คนเดียวค่ะแกท้าทายมากเลย แล้วก็ถามว่าทำยังไงปั้นถึงได้
อืม
ผิวสวยขนาดนี้แกบอกแกใช้ชงชามาหนึ่งปีแล้วแกถึงจะเช็ด แต่ก่อนเนี้ยพี่จะบอกคนว่าที่จะเลี้ยงปั้นเนี่ยเวลาชงชาเสร็จแล้วเนี่ย เทน้ำออกนะล้างด้วยน้ำร้อนปั้นชาเนี่ยอย่าไปล้างด้วยผงซักฟอกนะล้างด้วยน้ำร้อนนะล้างลวก แล้วก็เอาขึ้นมาเสร็จแล้วเอาผ้าแห้งเช็ดนะเช็ดทุกวันมันจะขึ้นเงาสวย
อืม
แต่น้องคนนี้แกบอกว่าแกใช้ไปเลยปีหนึ่งแล้วเช็ดทีเดียวโอ้โหดินสวยมากอีซิงเนี่ยเป็นที่ที่ผลิตปั้นที่คนนิยมใช้เพราะว่าดินเขาเนี่ยมันสวยพอออกมา ดินอีซิงอันนี้ให้ดูดินอีซิงเนี่ยมันเป็นดินนะแต่ว่ามีกี่สีสีเยอะมากค่ะสีดินอีซิง จะแบบเห็นแล้วจะงงเลยว่าทำไมดิน พอดีอันนี้เป็นปั้นที่พี่เก็บเอง อันนี้ไม่ทราบเห็นชัดไหม อย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเห็นว่าดินเนี่ยมันมีตั้งหลายสีเห็นไหมคะอันนี้คือสีธรรมชาติทั้งหมดนะ นึกได้ไหมว่าดินเนี่ยจะออกสีเหลืองสีเขียวสีดำสีแดงสีเนี่ยอันนี้คือสีธรรมชาติของดินทั้งหมดพวกนี้คือปั้นเก่าประมาณไม่เก่ามากค่ะประมาณสัก 8-90 ปีนะคะอันนี้เก็บไว้แต่ของน้องคนที่เขาใช้นั่นนะของเขาตั้งแต่สมัยร.5 ปั้นเก่ามาก อันนี้เรากล้าใช้นะตกแตกไปเราไม่ค่อยกลัวนะ แต่ปั้นของเขาเนี่ยเขาให้เราจับเรายังไม่อยากจับเลยนะเรากลัว <laughs> เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับผมมีอะไรนะมีเหมือนกับตะกร้า
ประกัน อ๋อ
แล้วก็ข้างในเป็นนวมพี่ก็บอกว่ายังไม่กล้าจับอยู่ดี
ดินนี่มันมีผลต่อรสชาไหมครับ
จริงจริงๆถ้าถามส่วนตัวนะพี่ว่ามี เพราะว่าตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะแต่ก่อนนี้ไม่เชื่อ คือคุยกับคนที่เขาเล่นปั้นมาเยอะนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ปั้นเก่าเนี่ยมันชงชาอร่อยเราบอกโอ้โหมันจะกินได้ขนาดนั้นเหรอไม่อยากเชื่อ แล้วครั้งที่ไปเจอจังๆกับตัวเองเนี่ยคืออยู่ที่ฮ่องกงแล้วก็ไปนั่งกินชาร้านเพื่อนคนหนึ่งแกก็ นั่งคุยกันเสร็จแล้วแกบอกเออนี่นี่กินชาตัวนี้แกก็ชงให้เรากินแล้วก็เอ้ยชาอร่อยอ่ะแกบอกชงอร่อยได้กว่านี้อีก แกก็ไปหยิบปั้นใบหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง อยู่บนชั้นนะคะห่อผ้าแดงไว้แกบอกใบนี้แกซื้อมาจากเมืองไทย เปิดออกมาปั้นเก่าแกซื้อมาจากเมืองไทยปั้นเก่าเนี่ยต้องซื้อเมืองไทยเท่านั้นนะสมัยรัชกาลที่คือปั้นพวกนี้เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยตั้งแต่ร.2นะร.2แล้วก็ร.4ร.3ก็ค้าสำเภานะร.4ร.5
จากเมืองไทย
คนสมัยร5เล่นปั้นของสมัยร2คนยุคเราเนี่ยเล่นปั้นสมัยร5แล้วก็เขาก็เอาปั้นไปเนี่ยเป็นปั้นเก่า มาชงเขาบอกเขาไปซื้อมาจากเมืองไทยตอนนั้นราคาตอนนั้นเขาบอกว่าเขาซื้อ50,000หรือเท่าไหร่เนี่ยเราก็บอกแพงมากเลยนะซื้อได้ไงตั้ง50,000เราก็รู้สึกแพงแต่พอชงชาตัวเดียวกันออกมากินแล้วเนี่ยมันคนละรส โอ้ชามันอร่อยกว่าเยอะเลยเนี่ยเราครั้งนั้นอ่ะเลยเชื่อเลยว่าปั้นเนี่ยมันมีส่วนทำให้รสชาติชาไม่เหมือนกัน
บางคนเขาบอกว่าเป็นเพราะมันดูดซึม เข้าไปในเนื้อข้างใน
คือ ดินอีซิงเนี่ยมันมีรูเล็กๆอยู่ในผิวดินนะคะเวลาเราใช้ชงชาเนี่ยทำไมคนที่เขาใช้ปั้นอีซิงเขาจะไม่ล้างด้วย ผงซักฟอกทุกชนิดนะคะวิธีล้างคือล้างด้วยน้ำร้อนเท่านั้นนะ ดินเนี่ยมันจะ เวลาเราชงชาในน้ำมันชามันจะระเหยออกมาใช่ไหมมันจะซึมเข้าไปในผิวดินพวกนี้แล้วเวลาเราล้างอ่ะเราล้างด้วยการเอาน้ำร้อนลวกอ่ะเอากากชาทิ้งน้ำร้อนลวกกากชาแค่นั้นสะอาดพอแล้วแต่ความที่มันซับน้ำมันชาไว้เนี่ยมันทำให้รสชาติของภาชนะอันนั้นอ่ะเวลาเอามาชงชาเนี่ยรสมันจะไม่เหมือนกับภาชนะที่ยังไม่เคยผ่านพวกนี้มาเลย เดี๋ยวต้องให้พี่กวินหัดกินชา ค่ะ
เคยได้ยินว่าเหมือนแบบน้ำที่ใช้ชงชาค่ะให้เราเลือกใช้น้ำที่แบบไม่มีแร่ธาตุไม่มีน้ำแร่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะแบบว่าแล้วก็ได้ยินมา
ใช่
อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเขาใช้น้ำจาก เทือกเขาที่อยู่ในตามธรรมชาติตรงนั้นน่ะเขาบอกเออมันก็อร่อยมันก็เลยเอ๊ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันย้อนแย้งเหมือนกันนะตกลงแบบเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุหรือไม่มีแร่ธาตุกันแน่
ค่ะ ลาลูแบร์บันทึกไว้ว่าน้ำชงชาเนี่ยน้ำบาดาลอร่อยสุด <laughs> แต่ไม่อร่อยเนาะ <laughs> ไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ ลุยเนี่ยที่เป็นคนเขียนประวัติชาคนแรกของโลกเนี่ยท่านบันทึกว่าน้ำที่ใช้ชงชาอร่อยเนี่ยคือน้ำที่อยู่กลางแม่น้ำที่ไหล น้ำที่เคลื่อนไหว นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไปตักน้ำพวกนั้นแล้วนะเรามีน้ำขวด น้ำที่ไม่อร่อยที่ในการชงชานะน้ำประปานะน้ำประปาเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยมันมีกลิ่นคลอรีนอยู่ แล้วมันจะมาชงชาเนี่ยมันจะกลบกลิ่นชาหมดเลย น้ำที่ชงชาอร่อยเนี่ยมีหลายตัวนะคะแล้วก็ตัวไหนอร่อยเนี่ยก็คือเราเนี่ยลองไปในห้างแล้วไปซื้อน้ำหลายๆยี่ห้อมาแล้วเรามาลองชิมดูว่าตัวไหนที่เรากินแล้วเราชอบแล้วก็เอาตัวนั้นไปชงชาดู คือไอ เขาเรียกสารอะไรนะที่มันอยู่ในน้ำแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันเวลาเราเอามาชงชาเนี่ยบางตัวเนี่ยมันจะดึงน้ำดึงรสชาติดึงกลิ่นชาฟุ้งขึ้นมามากเลยแต่บางตัวเนี่ยมันหนักอะชงแล้วเนี่ยกลิ่นมันจม เนี่ยน้ำเนี่ยสำคัญนะน้ำ แต่ก่อนเนี่ยพี่ชอบเอาน้ำแร่มาชงแต่ว่าชงไปชงมาก็ไม่ดีเพราะว่าน้ำแร่มันจะทำให้เกิดตะกันที่กาน้ำแร่มันหวานไง
อืมอืม
แต่มันเกิดตะกันแล้วกาพังไงแล้วก็ตอนหลัง ไม่ใช้น้ำแร่แล้วก็ใช้น้ำธรรมดาเนี่ยก็ไปค้นจนกระทั่งเจอว่ามันก็มี บางตัวที่มันชงชาอร่อย